สิทธิการยะตถาคโตประสิทธิเมมหาเทวนังราโภพระมันตุเมเอหิเอหิลือลือลือข้าแต่พระผู้ทรงตบะเดชะพระทรงพระเวทพระทรงมงคลชัยแห่งท่านปฐมบรมครูพ่อปู่พระฤาษีทั้งร้อยแปดพระทรงญาณดิถีเลิกการเป็นพระมงคลชัยณกระบัดนี้ขออาราธนาเสด็จดังพระสถานประทับญาณเบิกพระโอษฐ์พระลงเร่งลงยันลงพันพระคาถาเปิดดังณพระสถานแห่งพระเวทด้วยพระมนตาแห่งพระคาถาอาคมอันศักดิ์สิทธิ์เอหิเอหิปฏิภาหายะขออาราธนาอัญเชิญปฐมบรมครูพ่อแก่พระฤาษีทั้งปู่พระฤาษีนารอดปู่พระฤาษีนารายณ์ปู่พระฤาษีตาไฟปู่พระฤาษีปริยโกฏปู่พระฤาษีไกรลาศปู่พระฤาษีกัสสปะปู่พระฤาษีโคบุตรปู่พระฤาษีโคมุตปู่พระฤาษีพรหมเมธบรมครูปู่พิคเนตปู่อิศวรปู่ศิวะปู่อมรินทร์ปู่องค์อินทั้งปู่เขาเขียวปู่เขาใหญ่ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ปู่พระประโคนทัพปู่นาราดาบทปู่เพชรฉลูกันปู่ชีวกกมรพัฒน์ทั้งปู่พระพิราปู่เสือปู่สมิงปู่พุทธชงนาคราชปู่อนันตนาคราชเชิญทั้งพระฤาษีเดินดงสัตตบุตรสัตตบงมหาบรมครูเกตมุนีโคดมพระมุนีนาราดาบทพระมุนีเทวัญจราภูขออาราธนาพระผู้ทรงตบะเดชะแห่งบรมครูพระฤาษีพระผู้ทรงญาณ ไม่ว่าทรงประทับอยู่ณพระอาสมใดทั้งป่าเขาเราเนาไผ่ห้วยน้องของเมืองขออาราธนาอัญเชิญเสด็จมาปกเกตพระลงเร่งลงยันลงพันพระคาถาบันดาลดลด้วยความศักดิ์สิทธิ์แห่งพระมนตาแห่งพระคาถาเอหิเอหิเอหิเชิญบรมครูพ่อแก่ทั้งร้อยแปดประทับเทียบเบิกเลิกเบิกพระชัยเถิดนะพระเจ้าข้ามเอหิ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 ลึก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  เปิดด้วยทรงพระตบะเดชะประทานโชคประทานชัยด้วยเถิดนะพระเจ้าข้า กุรุเทวะกุรุเทวะ กุรุวายุคุรุหรเทวะ อัญเชิญบรมครูพ่อแก่มาเปิดดังพระสถานด้วยพระพลยันบารมีพ่อแก่ทรงช่วยดลเปิดมาดังพระมงคลชัยมาปกเกตคุ้มครองพระเลิกชัย บารมีพ่อแก่ประทานพรอาราธนาบรมครูพ่อแก่มาทรงเสด็จมาเบิกเลิกพระมงคล ทรงเสด็จมาเบ บิกเลิกเบิกชัย มาปกเกตพระลงเด็กลงยันนะ มาปกเกตพระลงเด็กลงยันเชิญบรมครูพ่อแก่เปิดมหามงคลชัย พ่อปู่ฤาษี ท่านมีเมตตา ทูลเชิญบรมครูพ่อปู่มาทรงเสด็จมาเบิกเลิกเบิกชัย ทรงเสด็จมาเบิกเลิกเบิกชัย บรมครูพ่อปู่ประทานพรพระฤาษีโคดมโมทนา พระมุนีราดาดาบทมา ปฏิสถานดังพระพายมงคล อัญเชิญพ่อปู่ตาไฟ พระฤาษีตาไฟเปิดมงคล พระทรงญาณดวงพระเนตรที่สามสู่สถานดังพระพายลุงเรืองเชิญพ่อปู่ตาไฟ ทูลเชิญยานบารมีบรมครูพ่อปู่ตาไฟ ทรงเสด็จมาเบิกเลิกมงคลชัยทรงเสด็จมาเบิกเลิกเบิกชัย พระฤาษีตาไฟประทานพรพ่อแก่โมทนาให้ลุงเรืองพ่อปู่นารายณ์เปิดมงคล พ่อปู่นารายณ์ดลบันดาลพระมุนีเทวาเป็นมงคล ทรงเสด็จดังพระสถานให้ช่วยดล บรมครูพ่อแก่ลอยแปดมาเบิกมาดังพระพายลุงเรือง เชิญพ่อปู่ฤาษี ท่านมีเมตตา ทูลเชิญยันบารมีบรมครูพ่อปู่มาทรงเสด็จมาเบิกเลิกเบิกชัย ทรงเสด็จมาเบิกเลิกเบิกชัย ลอยแปดบรมครูผู้เมตตา ลอยแปดบรมครูผู้เมตตาอาราธนาเบิกมาดังพระพา อัญเชิญพ่อปู่ชีวกมา อัญเชิญพ่อปู่ชีวกมา บรมครูหมอยาผู้เมตตาทรงปัดทุกปัดโศกและโลกภัยพ่อปู่ชีวกประทานพรคู่เลขคู่ยันคู่วานคู่ยาคู่ตำรับคู่ตำลาคู่เวทมนต์ดลคาถา ภาพปัจเจตรูปประคำอันมงคล ทรงเสด็จดังพระสถานมาช่วยดล คู่ศักดิ์คู่ประทานให้ยั่งยืนอำนาจแห่งพระองค์ดลบันดาลมหาอุตปะทับสู่สถานพระทิฏฐิมหามงคลชั เชิญบรมครูพ่อปู่ฤาษี เชิญเสด็จมา เบิกมาดังพระพาด้วยพระพรทรงเสด็จมาเบิกเลิกเบิกชัย ทรงเสด็จมาเบิกเลิกเบิกชัย พ่อปู่ตาไฟประทานพรพ่อแก่โมทนาให้ลุงเรืองพ่อปู่นารายเปิดมงคลพ่อปู่นารอดมาช่วยดล พ่อปู่พรหมเมธเปิดบารมี ดังสถานทั้งสี่ทิศด้วยพระพรพระฤาษีพรหมเลธมมานัง เบิกมาดังพระพาด้วยพระพร เชิญปู่พรหมโลกเสด็จมา เบิกมาดังพระพาด้วยพระพรทรงเสด็จมาเบิกเลิกพระพรชัย เชิญปู่พรหมโรเปิดดังพระสถานประทับเทียบเบิกดังพระมงคล ทรงเสด็จมาเบิกเลิกเบิกชัย อัญเชิญเพชรฉลูกันทรงญาณพระประโคนทัพมุนีเทวา นาราดาบทผู้เมตตาพระฤาษีอำนวยพระชอนชัย อัญเชิญพระฤาษีเดินดง อัญเชิญพระฤาษีเดินดง ไม่ว่าทรงประทับอยู่แห่งไหน อัญเชิญพ่อปู่เดินดงมา ชี้ทางแห่งความรุ่งเรือง มาปกเกตพระลงเล็กลงยัน ลงพระเวทแห่งพระมนต์ดลคาถา ยันบารมีพ่อแก่ลอยแปดมาเบิกมาดังพระพายลุงเรือง เชิญพ่อปู่ฤาษี ลอยแปดทรงเสด็จมา เบิกมาดังพระพายลุงเรืองทรงเสด็จมาเบิกเลิกเบิกชัย ทรงเสด็จมาเบิกพระเลิกเป็นมงคล ประสิทธิดังสถานอำนวยชัยปกเกตคุ้มครองดังสถานยามบารมีพ่อปู่ดลบันดาลเบิกสถานดังพระพายลุงเรืองปู่เพชรฉลูกันทรงประทานพระประโคนทัพมุนีเทวา ปัญจสิงขรผู้เมตตา เบิกมหาดังพระพายลุงเรืองบรมครูปู่อีสวนประทานชัยปู่พิกคเนศเปิดความสำเร็จ ยานบารมีพ่อปู่เสด็จมา ดังสถานอำนาจแห่งพระพรป พิฆเนศเปิดมงคล เชิญบารมีพ่อปู่มาบรมครูปู่พิฆเนศมาเบิกมหาดังพระพายลุงเรือ เชิญปู่พิฆเนศทรงเสด็จดังสถานไล่พระเวทมาปกเกตคุ้มครองเบิกมหาดังพระพายลุงเรือง ทรงเสด็จมาเบิกเลิกเบิกชัย ทรงเสด็จมาเบิกเลิกเบิกชัย อัญเชิญปู่อีสวนทรงบันดาลปู่อมรินเทวา ยานบารมีร้อยแปดเสด็จมา พ่อปู่เปิดมาดังมงคล พ่อปู่ตาไฟประทานพร พ่อแก่เปิดมหาดังพระพา ปู่นารายปู่นารอดผู้เมตตา ปัดเป่าเพศภัยให้หมดไป เชิญปู่เจ้าสมิงพายปู่เสือปู่สมิงเสด็จมา อภิบาลคุ้มครองดังสถานปู่มหาดังพระพายมงคล เชิญพ่อปู่ฤาษี ท่านมีเมตตา อัญเชิญยันบารมีบรมครูพ่อปู่มาทรงเสด็จมาเบิกเลิกเบิกชัย มาปกเกตพระลงเด็กลงยันเอิงมาปกเกตพระลงเด็กลงยันเชิญบรมครูพ่อปู่ประทานพรคู่เลขคู่ยันคู่วานคู่ยาคู่สักคู่ตำราคู่พระเทียดเป็นมงคล ยานบารมีพระคู่เลขคู่ยัน บรมครูลอยแปดวิชาชาญบารมีมาปกเกตดังพระพา เปิดนะเมตตาเป็นมงคล เปิดสติปัญญาผู้ช่วยดล บันดาลโชคบันดาลชัยให้มั่งมี เชิญปู่พุทธชงนาคราชเชิญบรมครูพญานาคราชปู่อนันตนาคานาคราชทูลเชิญปู่พุทธชงนาคราชเสด็จมาเบิกสิบที่ชั้นบาดาลเชิญพระยานาคราชเชิญ พญานาคราชเสด็จมา เบิกมาดังพระพายลุงเรืองทรงเสด็จมาเปิดสิบที่ชั้นบาดาลทรงตบะเดชะอันศักดิ์สิทธิ์ มาประสิทธิพรดังสถานไล่พระเวทมาปกเกตคุ้มครองปู่พุทธ ชงนาคาประธานชัย ปู่อนันตนาคานาคราชเชิญบารมีแห่งบรมคูมา ปู่พุทธชงนาคาเสด็จมา ดังสถานลายพระเวทแห่งพระมง เชิญพระยานาคราชเชิญ พระยานาคราชเสด็จมา เบิกมาดังพระพายลุงเรืองทรงเสด็จมาเบิกสิบสี่ชั้นบาดาลทรงเสด็จมาเปิดสิบสี่ชั้นบาดาลอิทธิฤทธิ์อำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ ญาณบารมีแม่นาคีนาคา แม่นาคกัลยาผู้เมตตาแม่นาคีนาคาเสด็จมา ทรงฤทธาอำนาจทรงบันดาลโชคลาภเปิดสถานดังพระพา เชิญบารมีแม่นาคี นาคาเบิกมาดังมงคล เชิญแม่นาคีนาคา ทูลเชิญพระยานาคราชทรงเสด็จมาเบิกสิบที่ชั้นบาดาลทรงเสด็จมาเบิกสิบที่ชั้นบาดาลอนันตนาคราชอนันตนาคราชอนันตนาคราชเทพนาคีเทพนาคาอนันตนาคราช อนันตนาคราชเทพนาคีเทพนาคาอนันตนาคราชอนันตนาคราชอนันตนาคราชเทพนาคีเทพนาคาแม่นาคีแม่นาคาแม่นาคีแม่นาแม่นาคีแม่นาแม่นาคีแม่นาพระยานาคราเปิดมหาดังพระพา อิทธิฤทธิ์อำนาจดังพระพรทูลเชิญแม่นากัลยา แม่ย่าประทุมมาผู้เมตตา แม่นาคีนาคาประทานพรด้วยฤทธาอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ มาปกเกตคุ้มครองดังสถานโอ้พุทธชงนาคานาคราชพญานาคีองค์นาคา เชิญพระยาศรีสุโธ ราชาแห่งอนันตนาคราชศรีสุโธราชานาคราชเปิดสถานดังพระพาด้วยพระพร เชิญ พญาศรีสุโธราชานาคราชทรงเสด็จมาเบิกสิบที่ชั้นบาดาลทรงเสด็จมาเบิกสิบที่ชั้นบาดาล อนันตนาคราชอนันตนาคราเทพนาคีเทพศรีสุโธราชาเปิดมหาดังพระภาศรี สุโธราชาประทานพระพรชัยศรีสุโธราชามหาเป็นมงคลศรีสุโธราชาบรรดาโชคชัย ด้วยอำนาจฤทธาทรงบันดาลทูลเชิญมุจรินจอมเทวัน พระยามุจรินจอมเทวา ประทับสู่ดังสถานด้วยฤทธา ปกเกตคุ้มครองประทานชัย อำนาจแห่งพระยานาคราชศรีสุโธจอมราชามุจริน ทรงเสด็จมาเบิกพระมงคล ทรงเสด็จมาเบิกสิบที่ชั้นบาดาลอนันตนาคราชอนันตนาคราชอนันตนาคราชเทพนาคีเทพนาคาอนันตนาคราชอนันตนา อนันตนาคราชเทพนาคีเทพนาคาแม่นาคีแม่นาคาแม่นาคีแม่นาคาแม่นาคีแม่นาแม่นาคีแม่นาแม่นาคีแม่นาพระยานาคราเปิดมหาดังพระพาแม่นาคีแม่นาคาแม่นาคีแม่นาแม่นาคีแม่นาคาแม่นาคีแม่นาพระยานาคราเปิดดังพระสัทธรรมพระธรรมพระพรชัย พระยานาคราชพระยานาคราช ทั้งบรมครูปู พระสี่ร้อยแปดและพระยานาคราชจุติการยะอนันตนาคราชประสิทธิเทวันจะมหาตถาคโตสิทธิเตโชพระวันตุเตบันดาลทั้งเพชรนินจินดาแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สมบัติแห่งบาดาลขึ้นสู่ดนะพระสถานแห่งพระยานาคราช พระยานาคราชเปิดทรัพย์เปิดสินเปิดดังพระพรชัยพระยานาคราช สักการะพระวันทาขอเทิดไทยเทิดพระเกียรติพระองค์เทวันพระมหากษัตริย์ขัตติยะทุกพระองค์ทุกทุกทุกสมัยเสด็จดังพระสถานเปิดพระที่เปิดพระฤกษ์เปิดพระมหาพระบารมีพระทรงพระเกียงไกร ขอพระอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทขอสักการะบูชาต่อบุรพกษัตริย์ขัตติยะอีกทั้งพระวีรกษัตริย์ขัตติยะทุกพระองค์ทุกยุคทุกสมัยทรงเสด็จดังพระสถานเปิดพระฤกษ์เปิดพระมหาบารมีพระทรงเกียงไกรใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทขออาราธนาทูลเชิญสมเด็จพ่อพระพุทธเจ้าหลวงพระปิยมหาราชเจ้า สมเด็จพ่อพระเจ้าตากสินมหาราชสมเด็จพ่อพระนเรศวรมหาราชองค์พ่อพระเอกาทศรส พระยาพิชัยดาบหักเจ้าพ่ออู่ทองเจ้าเมืองเชียงแสนเจ้าเมืองแห่งแคว้นล้านนาแห่งแคว้นเกตุงบดี ทั้งองค์พ่อพระยาแลเจ้าขุนเม่งลาย องค์พ่อหลักเมืองพ่อพระทรงเมืองท่านเจ้าพ่อเจตคุป พ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พ่อพระการลพบุรีพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพ่อขุนผาแดงพ่อขุนบางกังหาพ่อพระนารายณ์มหาราชคุณศรีอินทราทิตย์พระมหาปรมโกใต้ลมโพธิสมภารสมิตฉัตรพระกระบี่อันศักดิ์สิทธิ์นอบน้อมทั้งพระวีรกษัตริย์ขัตติยะ พระแม่ย่าศรีสุริโยไทยแม่นางเสือ แม่ยาโมแม่พันปีหลวงพระแม่จามเทวี แห่งหริกุลชัยพระแม่ดารารัศมีพระพินาแม่พระสุพรรณกัลยาณีพระแม่สุนันทาเทวีกุมารรัตน์และพระทรงยานพระบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ทุกพระทรงยานขอเสด็จดังพระสถานเปิดสู่ยนะสัมพระสถานเลขที่ หกศูนย์ศูนย์ทับห้าห้า ปวดปวงประชาราษฎร์ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดีเทิดพระเกียรติพระองค์เทวันขอพระอำนาจพระบารมีน้อมตั้งจิตลำลึกสิ่งใดก็ดีให้บริบูรณ์สมบูรณ์ผลผลอุดมสมบูรณ์ด้วยโชคลาภโภคทรัพย์มีกินมีใช้เจริญรุ่งเรืองตลอดกาลนานเถิด พระสิทธิอิติปิโสเทวันจะจุติประสิทธิเมราชวงศ์กษัตริย์ขัตติยมหาเทวราชเทวฤทธิ์เป็นพระมงคลด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ ทูลเชิญองค์จักรีบารมีทรงเสด็จมาพระมหาแห่งกษัตริย์ขัตติยาเปิดดังพระพาด้วยพระพรบารมีองค์พ่อปิยาสมเด็จพระพุทธเจ้ารวงอาราธนาสู่ดังพระพาโปรดปวงประชาให้ลมเย็น ทูลเชิญทูลเชิญทูลเชิญองค์พ่อปิยาสมเด็จพระพุทธเจ้ารวงเปิดมงคลดังพระพาชัย อาราธนาองค์พ่อตากสินกรุงธนบุรีกอบกู้สยา พระพรชัยแห่งพระทรงญาณพ่อตากสินประทานชัย บารมีพระทรงคุ้มครองเสด็จทรงมาโปเกตคุ้มกันพระพรชัยพ่อตากสินกอบกู้ชาติเอกราชไทยทูลเชิ ญทูลเชิญทูลเชิญองค์พ่อตากสินทรงเสด็จทุรยาตาเปิดมหาดังพระพาชัย ประกาศก้องก้องเกียรติภูมิอันละเบือไกลเพื่อชาติประชาพระทรงยานพ่อตากสินมากอบกู้ชาติป้องกันแผ่นดิน กรุงธนบุรีผืนนี้คือแผ่นดินสยามของไทยด้วยพระพรพระบารมีพ่อตากสินกอบกู้ไทย บารมีพ่อตากสินพระเมตตาโปรดปวงประชา ทรงเสด็จทุรยาตาเป็นมหามงคลพระพร อารัธนาพ่อนเรศวรพระองค์ดำกอบกู้ชาติไทยมีอนุชาคือพ่อเอกาล่วงกอบกู้ไทยให้ดำรง บารมีพ่อตากสินบารมีพ่อนเรศวรบารมีองค์พ่อเอกาสู่สถานเปิดดังมงคล ทรงทำศึกตามพญาพิชัยสงครามปราบปรามข้าศึกทั้งปวงเอาชาติเอาเมืองกลับคืนอโยธยาแผ่นดินเมืองไทย บารมีพ่อนเรศวรทรงเสด็จสู่ดังพระสถานโปรดปวงประชาให้ลมเย็นดังพระพรน้ำพระทัยอันงามทรงประกาศอิสรภาพเพื่อปวงประชาให้พ้นทุกภัยพระพรชัยองค์พ่อนเรศวรพ่อเอกาเปิดมงคล ทูลเชิญองค์พระพี่นางแม่สุพรรณกัลยาประทานพรสิริโชแม่ทรงงดงามเปี่ยมไปด้วยน้ำพระทัยอันงามเชิญเชิญพรพระบารมีพระแม่สุพรรณกัลยาประทานพรให้ลมเย็นทรงเสด็จทุรยาตาทรงพระเมตตาดังพระพรน้ำพระทัยน้ำพระยศศักดิ์ศรีวิลากสถาติยาแห่งพระองค์บารมีแม่สุพรรณกัลยาประทานพรให้ลมเย็นอาราธนาเปิดดังพระสถานด้วยนามพระทัยแห่งพระองค์นำพา ทูลเชิญพ่อนเรศวรพ่อเอกาแม่สุพรรณกัลยาทรงตากตำเพื่อความลำบากปวงประชาขอสาธุดี บารมีพ่อทรงเกิดไกลบารมีแม่ทรงบันดาลพระแม่สุพรรณกัลยา ประทานโชคให้ลุ่งเรืองอาราธนาแม่สุริโยไทยพระทรงวิริยาดังพระพรทรงพระพรพระปีชาชาญปกป้องชาติเอกราชไทย บารมีแม่ยาโมมาทาสุรนารีปกป้องพระศักดิ์ศรีกอบกู้ชาติด้วยเกียรติภูมิพระทรงญาณอภิบาลชาติไทย ทูลเชิญองค์พระแม่จามเทวีทรงมาเปิดมงคลทรงเสด็จทุรยาตา อภิบาลชาติให้ดำรง ปกป้องชาติพระศาสนาด้วยดังพระพรแห่งพระเมตตา นอบน้อมอาราธนามาพระองค์แม่จามเทวี